โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทาย agent VALORANT ที่จะเป็นรูปอย่างนี้ เราจะมาให้เพื่อนๆเราทายกัน มีใครบ้างครับ วันนี้ขอแนะนำคนแรก คุณคำดูน คนเดิม คนเดิมเช่นเคย คนต่อไปฮะ เอาขอขอเสียงคุณคำดูนหน่อยดิ
แม่งโคตรง่ายเลยว่ะทุกคนไอ้เหี้ย
ต่อไปฮะคุณมิก มิกกี้เมาส์เย้
ครับดำๆเนี่ยโปรไฟล์ดำ
ต่อไปฮะวินซี่ฮะ
เย้
เย้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงผมขอผมขอบอกรางวัลก่อน รางวัลผู้ที่ชนะตอบได้มากที่สุดนะ รับเงินรางวัลไปเลยหนึ่งแสนบาท
อุ้ยโอ้โหพี่เยอะไปหรือเปล่า
กูนี่แหละมิสเตอร์บีทโอเคครับถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มกันที่รูปแรกเลยฮะ
โอ้ย
โอ้
รูปแรก
ๆอันนี้อ่ะ
ยเดาไม่ถูกเลยว่ะ
นี่ค่อนข้างยากเลยนะเนี่ยพี่โอ้โห
เหี้ยโอ้โหน้องว่าอะไรวะ
ผมว่าตัวมันน่าจะสาย smoke นะน่าจะมี
อืมน่า
เอเอ
คิดดีๆนะผมผมขอบอกก่อนนะว่าเงินรางวัลค่อนข้างมหาศาลนะหนึ่งแสนบาทนะ
อ่า อืม
ดูจากไอ้ที่เหมือนควันควันหรือเป็นพายุตรงอะไรสักอย่างที่เหมือนมีดมันต้องเป็น smoke แน่นอน Smoker แน่นอน
ใช่แล้วพี่ผมว่ามันมี
เออ
มันต้องเป็น controller
ความเป็น smoke นะ
เฮ้ยหรือว่ามีดที่มันลอยอยู่นะมีด
ตอบฮะ
เค โอ วะไอ้เหี้ยเป็นไปได้ไหม
เออ
เออ
เฮ้ย
พูดมีเหตุผลว่ะตัวอะไรใช้มีดอีก
แม่ง
ตอบยังฮะตอบยัง
ไม่รู้ว่ะ
แอสตา
เอางี้ดีกว่าเพื่อความเพื่อความท้าทายชนะที่หนึ่งได้เงินรางวัลหนึ่งแสนบาทใครแพ้แม่มึงตาย
นอน โอ้โห
<laughs> มันออกคลิปได้เหรอวะมึงบอกกูที
<laughs>
ไอ้
ตอบฮะตอบฮะเราเวลาหมดแล้วเวลาหมดแล้วผมจับเวลา
เอ้ย
เอ้ยครับครับคำตอบสุดท้ายครับ
อยู่นะ
อ่ะ
คำตอบสุดท้ายฮะมาเลยฮะใครจะตอบก่อน
อ่ะเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดไป
อ่ามิกตอบเจ็ดนะต่อไปฮะใครตอบต่อ
อ่าเจ็ดเจ็ดเหมือนกันครับเจ็ดเหมือนกัน
อ่าเจ็ดครับอ่าเจ็ดเจ็ดหมดเลยนะ
เจ็ดอ่า
เฉลยฮะ อ่าเจ็ดถูกต้อง
อ่ากูว่ามีหักมุมแน่ๆดูทรง
เออ
ได้คนละหนึ่งคะแนนนะเอาได้คนละหนึ่งคะแนนนะคุณจำคะแนนคุณไว้นะต่อไปฮะรูปที่สองพร้อมหรือยัง
แม่งดึงเชิงกูขนาดนี้
อ่า
รูปที่สองนี่ฮะเป็นปืนนะ
เฮ้ย
โอ้โห
เป็นปืน
อันอันนี้อันนี้มี skin ไหมครับมี skin ไหม
อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะคือมันเป็นดำๆคุณก็ต้องเดาเองคือมันมันอยู่ในบทหมู่ของปืนอะปืนหรือกันอะ
โอ้ย
จี ยู เอ็น กออันกันอะ
อ๋ออ๋อขอแค่ชื่อปืนใช่ไหมแค่ชื่อปืน
ได้ครับแล้วแต่คุณจะตอบเลย
ดูทรงมันยาวๆนี่ปืนกลนะเนี่ย
ง่ายๆเลย
อ่า
นั่นดิ
อ่า
ปืนกล ตอบเลยก็ได้นะถ้าถ้าคุณรีบ
แต่ดูแล้วไม่มีพันท้ายนะ
เฮ้ยมันไม่แต่งไง
ตอบอะไรฮะตอบอะไร
ว่ามันเป็น
อืม
Sheriff skin หมาป่า
Sheriff นะ
โอ้โห
เออ
ขออนุญาตตอบ Sheriff skin Black Premium ครับ
อ่า Black Premium อ่ามิกไอ้มิกตอบว่าอะไร
พรีเมียม
เอา
แต่มันเหมือน skin Battle Pass เลยว่ะ
Sheriff ไม่รู้ชื่อแต่มันจะเป็นสีส้มๆแล้วมันยังเงาเงาหน่อย
Singularity เหรอ skin อวกาศ
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มันไม่มีเอฟเฟกต์อ่ะ
ไม่กู skin Battle Pass
อ่ะก็
มันแค่แต่งสีเฉยๆอะ
ก็ก็คือ Sheriff ใช่ไหม
เออ
อ่าโอเควินซี่ฮะวินซี่
Sheriff แต่งสีอะ
Sheriff skin หมาป่าเป็นหมาอะ
อ๋อโอเคเฉลยนะครับ Sheriff อ่าอันอันนี้ผมให้แล้วกันผมให้แล้วกันผมให้แล้วกันคนละคนละสองคะแนนตอนนี้เป็นคนละสองคะแนนนะโอเคไหม
อ่า เอ้ยแต่กูตอบถูกสุดนะ Premium Black อะ
เอาคุณก็คือ Sheriff ไงผมให้ทุกคนผมให้ทุกคนได้ต่อไปฮะต่อไปอุ้ย
โอเค
โอ้ย
อุ๊ย
มาอีกแล้ว
อุ้ย
เหี้ย
มาอีกแล
แม่ง
้ว
เฮ้ยตัวอะไรวะผม
ปืน โอ้โฮ
ตัวเป้งๆถือโอดิน
ปืนใหญ่แบบนี้โอ้โฮ
ตัวเป้งๆนะตัวใหญ่ๆ
เฮ้ยตัวอันนี้ผมไม่รู้จริงนะเนี่ย
ไอ้มิกมึงรีบโอดินทำไมเฮ้ย มึง <chuckles> รายละเอียดเกิน
อุ้ยนี่นี่คุณรู้รู้ถึงขั้นปืนเลยเหรอเนี่ย
<laughs> เออไม่ใช่
โอ้โฮ
แน่นอนเลยครับโอ้โหผมเล่นตัวนี้บ่อยครับผมขอยืนยันคำตอบตัวเองครับโซว่าแน่นอนครับใช้โอดินครับตัวเดียวเลย
อ่าโอเคคุณมิกตอบโซว่านะไม่ไม่ไม่เปลี่ยนใช่ไหม
โอ้โฮ
ไม่เปลี่ยนนะครับแน่นอนครับ
โอเคครับต่อไปครับใครตอบ
ขอ ขอ กั๊ตถือดาบยักษ์ครับ เคยดู Berserk เปล่าไอ้เหี้ย
<chuckles>
ไม่ไม่รู้ไม่รู้
<chuckles>
งั้น งั้นขอ ขออนุญาตตอบ อะไรดีครับ
อย่าลืมนะครับใครแพ้
Stone Brim ครับ Stone Brim Stone Brim
ใครอย่าลืมนะ
ตัวนี้แน่นอน
ใครแพ้แม่มึงตายนะอย่าลืมนะ
เดิมพันสูงชิบหาย
Stone Brim ครับ Stone Brim ผมขอตอบ Stone Brim
ส สโตนบิมนะคุณคำ นะอ่าโอเค
มาผมผมขอตอบ เค โอ
เค โอ
โอ้โฮ
<chuckles>
โอ้โหอ่ะนะผมเฉลยแล้วนะ
กูว่าหามุมไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
สาม สองหนึ่งฟาร์มเฮาส์ครับผมโอ้โ
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โ
ห
โอ้โห
ฮ
โอ้โห
เหี้ย มันเกี่ยวกับ
ไอ้เหี้ย
VALORANT ตรงไหนวะ มึงบอกกูทีสิ
คือ
ตอบมา
โอ้ย
<chuckles>
ไอ้เหี้ย
คือผมผิดหวังนะคือคุณมิกบอกว่าเล่นเล่นบ่อยอะไรเนี่ยเล่นบ่อยอะไรคุณไปโซวงโซ
อ๋อ โอ้โฮ
หมายหมายถึงปีที่แล้วหมายถึงปีที่แล้ว
ว่า อะไรเนี่ยเฉลยนะฟาร์มเฮาส์นะอันนี้ผมไม่รู้กับคุณด้วยแต่ว่าสองคะแนนเท่าเดิมนะข้อนี้ไม่มีใครได้คะแนนผมเสียใจด้วยจริงๆผมเสียใจด้วยจริงๆต่อไปฮะ
อืม
<chuckles>
ข้อต่อไปอุ้ยเอาแล
เฮ้ยเฮ้ย้
วอันอันอันนี้ตอบเป็นสีขาวๆนะตอบเป็นสีขาวๆเอางี้ครับเอางี้ผมผมผมขอถามก่อนว่าไอไอตัวหัวเขียวเนี่ยมันชื่ออะไรอย่างงี้ดีกว่าไอตัวหัวเขียวเนี่ยตัวนี้ชื่ออะไรก่อน
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
คางคกครับ คางคก
โอ้ยคุณตอบดีๆดิคุณตอบดีๆดิคนดูผม
เกโก้
อ๋อ
นี่เป็นล้านนะ
Gekko ครับ Gekko โอ้โฮร้านอะไรวะ
อ่าเกโก้
ไอ้เหี้ยร้านอะไรวะ
โอเค ถูกนะเกโก้ถูกนะแต่ไอที่ผมต้องการอยากจะรู้คือไอตัวขาวๆเนี่ยไอตัวนี้คือตัวอะไร
อืม
อืมอืม
ผมขอเป็นชื่อนะผมขอเป็นชื่อ
รูปข้างๆชื่อ
ผมเดาผมผมขอตอบผมขอตอบเลย
อ่าครับจะจะบอกเป็น skill หรือว่าจะเป็นชื่อก็ได้อ่ามันก็อันเดียวกันแหละ
มันคือปิกาจูครับ
ปิกาจูนะ
ใช่แน่นอน
วินซี่ตอบปิกาจูละ
ใช่ครับ
อ่ะแต่ทำไมคนถึงตอบปิกาจูอันนี้ผมผมถามนะเราเราเดา VALORANT นะคุณไปปิกาจูได้ยังไง
ตัว
<chuckles> โอ้โฮ ไอ้เหี้ยมึงไม่น่าถาม
ดูจากขนาดตัวมันเนี่ยผมว่าใช่นะพี่โอ้โห ตัวมันเล็กๆเนี่ยมันกอดไหลได้เนี่ยปิกาจูชัด
<laughs> อ๋อโอเค
อืม
อันนี้แล้วแต่คุณนะ
น้องพี่พี่อยากจะบอกว่าน้องแม่งสันนิษฐานผิดนะเนี่ย
ๆอ่า
น้องว่าพี่ก่อนจากการคาดเดาของพี่พี่ดูรูปทรงที่มันแบบ ดูแขนของมันอะเป็นแหลมๆอะขามันก็แหลมมันมีแหลมอะไรไม่รู้ตรงหัวนั่นด้วยอันหนึ่งอะแต่พี่ว่า มันอาจจะเป็นเขา
อ่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หรือว่าอีกอย่างหนึ่งคือปากเว้ยแล้วน้องรู้ไหมตัวอะไรมันมีปากแหลมๆงั้นอะพจ
โอ้โฮ
เฮ้ย
มาไงน้อง
เฮ้ย
โอ้โฮ
มาว่ะมาว่ะอันอันนี้นักวิเคราะห์นะเขาเรียกว่าวิเคราะห์มา
เฮ้ย เอาดี
โอ้โฮ
แบบเต็มระบบคุณมิก อ่า
ชื่อสอนรักอะไร
โคจมานะต่อไปคุณคำว่าไงฮะ
กูตอบกล้วย
กล้วย
กล้วย <chuckles> กล้วย
อันอันอันนี้คุณไม่ได้ติดปั่นใช่ไหมเงินรางวัลผมเดิมพันสูงนะ
ไม่ได้ไม่ไม่ ไม่ ไม่ได้ติดพันนะ ผมคิดว่ามันเป็นกล้วยครับ
กล้วยนะเอ้ยไม่มีใครเปลี่ยนคำตอบใช่ไหม
จริง
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีครับมั่นใจมากครับ
โอเคครับก็
แม่งโดเรม่อนขึ้นมาทำไงวะ
งั้นผมเฉลยแล้วโรนัลโดครับผม
โอ้โห
โอ้ โฮ
โอ้โห
โรนัลโด
ไอ้เหี้ย <chuckles>
โอ้
แม่ง
ข้อนี้ไม่มีใครถูกแล้วนะ
ไม่ใช่โอ้
ของจริงจัด
ไอ้เหี้ย
แม่ง
โรนัลโดมัดจุกผมเหรอวะไอ้เหี้ย
แม่งมันจะมีจะงอยมาทำหอกอะไรวะมึงบอกกูที
ไม่
เว้ย
อันอันนี้ผมก็งงนะว่า
อ๋อๆๆอ๋อมันเป็นเศษเหลือ
คือ
Wingman ใช่ไหมเนี่ยมึงบอกกูที
อันอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะผมก็เล่นด้วยกันบ่อยนะทำไมคุณตอบไม่ได้นะฮะคุณคำดุล
ไอ้เหี้ย
โอ้โฮ
ดูดู
ผมขอโทษแล้วกันนะคือผมไม่ได้ซื้อ
โอ้
skin Wingman Ronaldo ไว้อะผมไม่รู้
<laughs>
<chuckles>
<laughs>
ตอน Wingman วิ่งไป plant spike อะพอมัน plant เสร็จแล้วแบบมันกระโดด plant ใช่ไหมตุ๊บแล้วมันลงมาสู้อะมึงเห็นไหมไอ้เหี้ย skin <chuckles> อย่างนั้นเลยไอ้เหี้ย
ไอ้
กูไม่ได้ซื้อไงไม่
เออเออ
เหี้ย
<unintelligible>
ผมผมผมไปข้อต่อไปนะข้อนี้ยืดเยอะมานานละต่อไปอุ้ยมาแล
เอาเลย
อุ้ย
อุ้ย้
ว
อุ้ยอุ้ย
อันนี้เรียกว่าเป็นเป็น map นะเป็น
อุ้ย
map map อะไรเนี่ย
แมปทั้งแมปเลยเหรอ
ผมไม่บอก
ผมลืมชื่อ map นี้แล้วเนี่ยมันจะเป็นอะไรได้วะ
<chuckles>
มันต้องไม่ใช่ map แน่นอนอ่ะ
อ่ะเอางี้ผมผมซูมให้ให้คุณดูรายละเอียดนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่
อ่า
อืม
โคตรช่วยอะไอ้เหี้ย
นี่ซูมให้ดูรายละเอียดเลยนี่เอาไหมใครใครจะตอบก่อน
ขอตอบโรงเรียนครับ
โรงเรียนโรงเรียนอ่าอันนี้คือมีชื่อไหมหรือว่าโรงเรียนกว้างๆเลย
อ๋อโรงเรียนกว้างๆเพราะคิดว่าอาจจะเป็นโรงเรียน
อ๋อโอเคฮะต่อไป
แต่ไม่รู้ไอ้เหี้ยร
ใครใครตอบต่อ
ผมผมว่ายาน Star Wars ครับ
อืม
ยา Star Wars นะอุ้ยผมว่าคล้ายๆนะดูจากรูปทรงอะไรต่างๆละ
โอเค เออ
อ่ะคุณบิ๊กก็คนสุดท้าย
กูวิเคราะห์ไม่เป็นเลยว่ะไอ้อันไหนเนี่ย <laughs> วิ
<laughs>
<chuckles> เรื่องราวแตกฉานจัด
ไอ้เหี้ยไอ้อันอย่างนี้กูเดาไม่ถูกเลยว่ะ
<chuckles>
ถือว่าเป็นโจทย์ที่โหดหินมากนะคนทำโจทย์ได้คิดโอ้โห
เออ อืมความคิดค่อนข้างสร้างสรรค์
ผมเหลือเชื่อคุณคิดได้ไงเนี่ย
อ่ะตอบว่าตอบหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วคุณต้องตอบแล้ว
ใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมง
อ๋อ Star Trek อะ Star Trek ครับยานจาก Star Trek
สตาร์เทคอันนี้ Star Trek อะไรคุณช่วยอธิบายได้ไหมผมไม่รู้จักว่ะ
อืมคล้ายๆกับ Star Wars แต่มัน
<chuckles> แต่ว่าไม่ถูกเลยดิ
อ๋อ
ใหญ่
ยังไงอะมันเน้นการผจญภัยมากกว่าที่จะต่อสู้กัน
เออ
อ๋อโอเคเอ้ยโอ้ยคุณมิกนี่เขาเรียกว่ามาแบบเป็นนักวิเคราะห์เลยนะอันนี้เขาจะเอามาเอาเงินแสนไหมเนี่ยพี่งั้นงั้นผมเฉลยเลยนะสามสองหนึ่ง
สองฝ่าย
สวัสดีครับ ผมไม้เมงเน่ง
ไม่เมเนสกับเอ
โอ้โหโอ้โห
มันชื่อแบบตรงไหนมึงบอกกูทีดิ
เกี่ยวกับตรงไหนวะไอ้เหี้ย
เอ้าอันนี้ผมไม่รู้ผมไม่รู้
My Magnet
ไม่เมเนสก็อาจจะเล่น VALORANT กับเอวาก็ได้นะใครจะไปรู้
กูถามมึงถาม map อะไรไอ้ควย <chuckles>
มีแต่การหลอกลวงว่ะ
เอาละข้อข้อต่อไปข้อต่อไปอุ้ยมาแล
เฮ้ย้
วอุ้ย
เฮ้ยทำไมเซ็นเซอร์สองอัน
อุ้ย
แล้วทำไมเอ้ยทำไม
เฮ้ย
เอ้ยผมผมผมลืมปิดชื่อโอ้
มันเป็นอย่างเงี้ย
เออ
โหอันอันนี้ผมช่วยคุณสุดๆแล้วนะชื่อผมไม่ได้ปิดนะ
<chuckles>
มันมีชื่ออยู่ข้างๆเนี้ยถ้าใครอ่านภาษาอังกฤษเป็นนี่ตอบได้เลยนะผมบอกให้
ผมขอตอบ
แล้วผม
เปรามินสิงแก้ว
เปรามินสิงแก้วมาแล้วคำตอบแรกทำไมฮะทำไมถึงเปรามินเปรามินนี่อะไรเนี่ย
เฮ้ย
เพราะว่า
คุณ
เขาเป็น Main ตัวนี้ครับที่จริงเปรามินก็คือตัวนี้
อ๋อ
และตัวนี้ก็คือเปรามินสิงแก้วเลยนะครับ
อ๋อเอ้ยมีเหตุผลนะอันนี้มีเหตุผลใครตอบต่อใครตอบต่อ
คนว่า
ไม่รู้จริงๆว่ะเอาโอ้โหขอตอบเป็นไวเปอร์ครับตามชื่อเลย
จริง
ไวเปอร์อุ้ยนี่นี่คุณอ่านตามตัวแล้วเนี่ย
ใช่เลยผมอ่านตามตัวเลย
อืมคุณมิกคุณมิกคนสุดท้ายแล้ว
ดูจากชื่อและธีมตัวละครที่เป็นสีเขียวสีดำเนี่ยมีอะไรไม่รู้คล้ายๆหน้ากากกันแก๊สด้วยอะผมขอตอบว่า
อืม อ่ามีสีเขียวๆนะ
เดอะฮักไป
เดอะฮักเฮ้ย
อืมแน่นอนนี่สีเขียวอย่างงี้ใช่แน่นอนอ่ะ
เฮ้ย โหคุณนี่แบบคุณนี่ไม่ทำให้ผมผิดหวังจริงๆเลยแบบวิเคราะห์ได้สุดยอดมากทั้งสีเขียวทั้งอะไรเนี่ยตั้งแต่ข้อที่มันผ่านมาแล้วผมภูมิใจในตัวคุณนะแต่คุณสองคะแนนเท่าเดิมอ่ะเอางี้
ใช่ก็สองคะแนนมึงทำมาอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
งั้นผมเฉลย
ถือว่าเป็นผู้เล่นที่ตั้งใจเล่น
งั้นงั้นผมเฉลยเลยนะสามสองหนึ่งปูแม็กครับผมโอ้โห
โอ้ ย
มึงจะเอาตรงกลางมาทำเหี้ยอะไรวะ บอกกูที มันได้อะไรวะ
โอ้ยังยังไม่มีใครถูกเลยนะตั้งแต่ข้อชัยลิฟคือไม่มีใครถูกเลยตอนเนี้ย
กูว่าคำตอบกูอะมันควรจะใกล้เคียงที่สุดในความคิดของมึงแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย <chuckles> ก็ยังจะเอา Full Max อีก ทำไมวะ เปรามินสิงแก้วมันไม่ใช่ Viper ตรงไหนวะ
ผมว่ามันอาจจะยังไม่ใช่ข้อนี้ก็ได้นะเว้ย
<chuckles>
เอ้ยยังยังมีอีกยังมีอีก ผมยังมีโอกาสที่พวกคุณได้คือตอนนี้คือมันเสมอกันสามคนไงคุณยังไม่มีผู้ชนะนะถ้าใครตอบได้หนึ่งหนึ่งในข้อที่เหลือเนี่ยผมว่าคุณมีสิทธิ์ชนะได้เลย
ว่า สาม ข้อที่ผ่านมาใครตอบได้ก็ชนะแล้วแหละไอ้เหี้ย <chuckles>
ตอบได้ข้อเดียวก็ชนะไม่ได้ไอ้เหี้ย
แม่ง <chuckles>
ต่อไปคุณคิดดีๆนะคิดดีๆนะเงินรางวัลเดิมพันสูงนะระวังนะ
โอ้
ข้อต่อไปฮะอุ้ยอันนี้เป็นการ เดา skin
โอ้
เฮ้ย
ปืนไม่ไม่ใช่เดา skin ปืนเดาปืนที่ถืออยู่
เฮ้ย
อ่ามันถืออะไรอยู่
โอ้โหเดาปืนที่ถืออยู่
อะไรวะ
ดูไม่รู้เรื่อง
เอางี้ผมใบ้ให้ตัวเนี้ยคือไซเฟอร์อาวุธที่ถือเนี่ยมันคืออะไรอยู่
ช่วยเหี้ยอะไรบ้างเนี่ยไอ้สัตว์แม่งตัวละครกับอาวุธถามทำเหี้ยอะไร
คิดออกไหม
โอ้โหมีมีมีคำถามไหมผมขอคำถามได้ไหมครับ
อ่าได้ฮะถามถามมาอันนี้อันนี้ผมช่วยแล้วนะถือว่าเป็นข้อสุดท้าย
ปืนที่ถืออยู่เนี่ยมันมีชีวิตไหมครับ
มีเอาปืนก็คือปืนครับไม่มีชีวิตอันนี้ผมการันตีให้เลยใครจะตอบมานะ
ไม่มี เล่นแง่จัด
เฮ้ยพวกคุณอย่างเงียบดีข้อสุดท้ายนะ
แวนโด แวน
รอบสุดท้าย
ข้อสุดท้าย
โดนี้
เลยเหรอ
มันก็ต้องใช้ความคิดเยอะหน่อยดิ
ครับแวนฮะ <chuckles>
ผมผมว่าแม่งมันต้องเป็น Vandal skin เปรามินสิงแก้ว
เฮ้ยเปรามินอีกแล้วเปรามินนี่มาสอง
เฮ้ย
ใช่
ข้อแล้วนะ
ผมว่าต้องมีสักข้อแหละ
อ่า
ข้อข้อท้ายอะเนาะ
<laughs> ก็ต้องมีสักข้อแหละ
ยังไงฮะยังไงฮะ
ตามหลัก มันน่าจะเป็น Vandal skin Prime แต่กูว่าไม่น่าใช่
คนส่วนใหญ่นี่จะตอบว่าแวนดอร์นะยังไงฮะที่เหลือนี่อีกสองคนนี่อ้าวคุณคุณคิดนานนะเนี่ย
โอ้ก็ต้องใช้เวลาคิดหน่อยข้อสุดท้ายไงเงินรางวัลมันสูงไม่เข้าใจไหม
เออโอเคโอเคได้ได้ได้ผมให้เวลาแล้วกันตอบฮะตอบเลยฮะตอบเลยหมดเวลาแล้ว
อ๋อ
นาฬิก
แวนโดโอนี้ครับ
แวนดอร์โอนี้นะ คุณคำมะว่าไงฮะใครจะได้เงินรางวัลก้อนนี้ไปมูลค่าหนึ่งแสนบาท
ผมขอตอบว่า Roblox ครับ
Roblox เอ้า Roblox นี่มันกว้างมากเลยนะคุณจะตอบอะไรดี Roblox เนี่ย
กูตอบ Roblox อะไอ้เหี้ย
เอา Roblox เฉยๆเลยนะงั้นผมเฉลยละผมให้ทุกอย่างที่เป็น Roblox แล้วแม็กกี้ครับผมโอ้โห น่าผิดหวังจริงๆนะฮะมีอีกไหมนี่ไม่มีแล้วไม่มีแล้วนะฮะก็
แต่แม็กกี้ใน Roblox ก็มีนะครับ
อันนี้ผมไม่ให้ฮะแม็กกี้อันนี้มันเป็นเรียกว่าเป็นชีวิตประจำวันไม่เกี่ยวกับ Roblox
อ้าวแต่คุณบอกว่าคุณให้ทุกอย่างที่มีใน Roblox อะแสดงว่าแม็กกี้
ไม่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 ครับอันนี้ผมไม่ให้ผมไม่ให้จริงๆก็บทสรุปคลิปนี้ครับก็คือไม่มีใครได้เงินรางวัล หนึ่งแสนบาทผมก็เก็บเอาไว้
เล่นทำไมวะมึงบอกกูที
เออ
สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็
โหดหิน
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยฮะก็มีใครจะฝากอะไรไหม
อย่ามี อี พี สองนะพี่
หยุดทำตัว
<laughs>
แม่มึงตาย
ปัญญาอ่อน
ใครใครอยากมี อี พี สองใครอยากให้มี อี พี สองก็กดไลค์คลิปนี้ให้ถึงหนึ่งไลค์เดี๋ยวผมจะจัด อี พี สอง โอเคไปละบ๊ายบาย
<chuckles>